ครับสวัสดีครับคมทวนครับหรือว่าทวนหมาบ้า คือเป็นคนที่แบบไม่สนใจอะไรเลยอ่ะเขามีมีดกูก็จะเข้าอย่างเงี้ยมันบ้าเกินไป
โอ้โห
ผมจากเรือนจำกลางโคราช
ครับ
ไปคลองไผ่แล้วก็ไปบางขวาง
อืม
บางขวางไปพิษโลกพิษโลกไปสงขลาไปพร้อมกับบางมัดครับ
คดี
คดีฆ่าครับเผานั่งยาง ผมเกเรข้างนอกผมตีรันฟันแทงกันมาบ่อยผมเป็นผมก็เกเรตั้งแต่เด็กรุ่นพี่ที่บ้านแถวบ้านเป็นไอดอลคือชอบมันเท่ดีอยากจะเดินรอยตามเขาทีเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์ผันแปรที่ผมออกจากบ้านไปสามปี
อืม
แล้วผมไปนอนอยู่วัดผมก็อยู่วัดอยู่ประมาณสามเดือนแล้วมามาเปลี่ยนแปลงอีกทีนึงเจอเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันอยู่ด้วยกันก็เที่ยวเริ่มมีเรื่องในเขตจอหอผมเริ่มตีเขาตีเขาตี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 จนไม่มีใครมามาปะทะด้วยแล้วตีจนแบบโอ้โหดังมากแล้วเขาเป็นรุ่นใหญ่ที่แบบโอ้โหชื่อเสียงเขาไม่เบาเลยแหละ เขามาอยู่ประมาณสิบกว่าคนพวกผมอยู่กันห้าผมก็เปิดประตูปุ๊บก็วิ่งออกมาไอ้สนก็ไอ้ตีหัวเอาขวดตีหัวเพลงเพลงแล้วก็ฟันเลยฟันก็ผ่ามือแล้ววิ่งมาทางผมผมก็ต่อยเลยทีนี้แถวเขตในบ้านไม่มีแล้วเริ่มเข้าเมือง เป็นการขนองอีกขนองเริ่มเข้าวงการไปรู้จักคนใหญ่ๆที่เป็นสสมั่งอะไรมั่งเป็นสทมั่ง
อ่า จากเริ่มต้นนะกลายเป็นอ่านักเลง
ครับ ใช่
อ่านักเลงทีนี้เขาเริ่มเข้าสู่
ก็ม
เรื่องการเมืองัละ
นมันมันโดยบังเอิญครับบังเอิญผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ ชื่อเราไปเข้าหูผู้ผู้ใหญ่ละ
ชื่อเข้าหูเขาเขาบอกไอ้กลุ่มพวกไหนวะลองเรียกไปผมก็มีคดีเขาก็ต้อนรับหมดหนีไปอยู่นู่นเขารับคือบอระบือ
อืม อืม
มหาสารคามผมไปอยู่สารคามผมไปอยู่โต๊ะนุกเกอร์
ครับ
ไปเฝ้าโต๊ะไปอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนมาลองใจเขาเขาให้เพื่อนน่ะนั่งกินอีกโต๊ะนึงแล้วก็ให้พวกผมอยู่อีกโต๊ะนึงเขาก็ไปบอกว่าจัดการนี่หน่อยผมก็จับปืนโดยไม่ต้องคิดเลยรถเดินไปก็กดเลย